โควิด-19 ทำให้โรงเรียนต้องปรับมาเรียนออนไลน์เป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงอาจจะทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ตอนนี้มีกลุ่มอาสาสอนรุ่นที่ 4 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นภาคส่วนหนึ่งที่เข้ามาร่วมแก้ปัญหานี้นะครับ คุณวิภาพรครับ
ใช่ค่ะ เวลานี้กลุ่มนักศึกษาอาสาสอนในจังหวัดสกลนคร แล้วก็ผู้ปกครองร่วมกันออกแบบห้องเรียนชุมชน ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมกันในสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ห้องเรียนที่กลุ่มอาสาสอนออกแบบเป็นไปตามแนวคิด Inclusive Education ค่ะ ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะ หลังก่อนหน้านี้เขาไปเจอปัญหาค่ะ เชื่อว่าเหมือนกับหลายชุมชน คือช่วงที่เรียนออนไลน์ มีความเสี่ยงที่เด็กๆ หลายคนไม่มีอุปกรณ์ หลายคนเรียนได้นะคะ แต่เรียนแบบขาดช่วงอาจจะด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็ทำให้เด็กเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาค่ะ เด็กทั่วไปว่าเจอโจทย์ที่เล่าเมื่อสักครู่ว่าซับซ้อนแล้วนะคะ ในช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะ แต่ถ้ามองลึกในรายละเอียดลงไป หลายๆชุมชนจะมีกลุ่มเด็กพิเศษค่ะ ด้วยโจทย์ที่เจอของเด็กพิเศษ ยากเข้าไปใหญ่ค่ะคุณผู้ชมคะ กลุ่มอาสาสอนรุ่นที่ 4 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเขาก็เลยลงชุมชนของพวกเขาเองนะคะ สร้างห้องเรียนที่เด็กทุกคนรวมถึงเด็กพิเศษ สามารถเรียนรู้ได้พร้อมๆกันค่ะ
กระดาษแผ่นใหญ่กับภาพวาดด้วยดินสอสี ที่บันทึกการเรียนรู้และแผนที่ชุมชนบ้านวาน้อย ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เป็นหนึ่งในพื้นที่ปฏิบัติการของอาสาสอนรุ่นที่ 4 ซึ่งมีกัน 20 คน และใช้ชุมชนสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กๆทุกคนเข้าถึง ได้เรียนรวมกันอย่างเท่าเทียม เพิ่มเติมจากการเรียนออนไลน์ค่ะ
ค่ะได้ความสนุกได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่เราไม่ได้ทำมาหลายอย่างที่ไม่เคยทำมา แล้วก็ได้หัดปลูกต้นไม้ รู้จักการนำขยะมารีไซเคิล การนำกลับไปใช้ใหม่ แล้วก็การใช้ซ้ำ แล้วก็ได้รู้ว่าได้สำรวจชุมชน ได้รู้ว่าชุมชนเป็นอย่างไร มีต้นไม้อะไร มีพืชพันธุ์อะไร รู้จักเส้นทาง เรียนในห้องเรียนธรรมดาก็ได้แค่นั่งเรียนในห้อง อันนี้ได้ออกมาทำกิจกรรมนอกสถานที่
ผมเมื่อเราได้เข้าไปในชุมชนแล้วเนี่ยเราพบว่าความรู้บางอย่างเนี่ยมันตายไปซึ่งไม่สามารถที่จะใช้กับสถานการณ์จริงได้นะครับในชุมชนแล้วเราก็มีการปรับเปลี่ยนความรู้ต่างๆเนี่ยเข้าไปในการที่จะสอนน้องๆครับผม
แม้ห้องเรียนจะปิดลงจากโควิด-19 แต่ประตูการเรียนรู้โลกกว้างกลับเปิดออก กิจกรรมครั้งนี้ยังช่วยให้ทุกคนได้รู้จักการเรียนรวมของน้องๆ ในชุมชนร่วมกันกับเด็กพิเศษ หรือเด็กที่เป็นโรคบกพร่องทางการเรียนรู้ เพื่อลดความแตกต่าง และช่องว่างระหว่างกัน โดยมีครอบครัวและชุมชนร่วมออกแบบค่ะ
จะไม่เรียนรู้เยอะและเน้นกิจกรรมมากกว่า จะพูดระหว่างเด็กที่ได้กับเด็กไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราเน้นแต่เด็กที่เขาอ่านออกเขียนได้ และเราจะเหมือน เหมือนการที่เราแบบทอดทิ้งเขาไปเลย เขาก็มีการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ดีขึ้นกว่าเดิม เหมือนอยากให้เด็กเขาพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้เขาจะพัฒนาไม่ได้เท่ากับเด็กทั่วไป แต่อย่างน้อยเขาก็มีการพัฒนาตัวเอง เราสอนเขาไป เรารู้ว่ายังไงเขาก็ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ให้เขาได้เรียนรู้ค่ะ
การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ควบคู่กับวิชาการ 8 กลุ่มสาระ การเข้าใจความหลากหลายของคนในชุมชน ทุกเพศ ทุกวัย ยังเป็นส่วนสำคัญ ให้ผู้ปกครอง คุณครู และน้องๆ ได้มีส่วนร่วมออกแบบการศึกษาที่จับต้องได้
การเรียนรู้ผ่านห้องเรียนของอาสาสอนที่สกลนครค่ะ น้องๆจะได้เรียนกับเพื่อนๆนะคะ ใช้โจทย์ใกล้ๆตัวในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ มาเชื่อมกับหลายๆวิชา แล้วก็บางวิชาเรียนกันเป็นกลุ่มๆด้วยนะคะ อย่างเช่นการสังเกตลักษณะเมฆฝน การทำแผนที่ชุมชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพค่ะ น้องๆก็จะได้วาดภาพระบายสีจดบันทึกนะคะ นี่เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยลดความแตกต่าง ช่วยให้น้องๆได้เห็นถึงความหลากหลาย ลักษณะของเพื่อน แล้วก็สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ค่ะ
โดยปกติมีโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนพิเศษอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วพอโรงเรียนปิดอย่างเงี้ยเด็กกลุ่มนี้จะอยู่ตรงไหนเราก็มันคำถามที่มันคาใจมาโดยตลอดอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าถ้าเราจะเข้าไปจัดการกับกลุ่มเด็กพิเศษภายใต้โครงการอาสาสอนเนี่ยเราจะทำยังไงความโชคดีของเราอีกอย่างนึงก็คือได้ partner ที่เป็นอาจารย์สาขาการศึกษาพิเศษซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านนี้เข้ามาเป็น partner กับเราด้วยเราก็เลยสามารถสร้างสรรค์กิจกรรมหรือจัดเด็กที่มีองค์ประกอบที่เหมาะสมในการเข้าไปจัดการเรียนรู้กับเด็กพิเศษกลุ่มนี้ลงเข้าไปในชุมชน
เมื่อสักครู่ได้ฟังทั้งเสียงเด็กนักเรียนแล้วก็พี่ๆนักศึกษาอาสาสอนนะคะ จริงๆคนที่อาสาสอนนี่มาจากหลายสาขาวิชาเลยค่ะ ทั้งพละศึกษาคณิตศาสตร์นิเทศศาสตร์ก็มีนะคะ บางส่วนเนี่ยศึกษาในส่วนของการศึกษาพิเศษ หมายถึงว่าเรียนจบมาแล้วก็สอนน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็มีบัณฑิตที่จบแล้วแต่ว่ายังทำงานในชุมชนเข้ามาช่วยเสริมกันตรงนี้ค่ะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ กลุ่มอาสาสอนเนี่ยเขาปักหมุดเล่าเรื่องราวเยอะเลยค่ะ คุณผู้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site เข้าไปดูกันได้นะคะ พิมพ์ในเว็บไซต์ C-Site ค้นหาคำว่าแคมเปญและค้นหาคำว่าห้องเรียนบันดาลใจ จะปรากฏการจัดกิจกรรมการศึกษาจากหลายพื้นที่นะคะ ทั้งหมดนี้ด้านหนึ่งเป็นการคืนบัณฑิตให้ชุมชนได้ร่วมดูแลและบัณฑิตก็ได้ร่วมดูแลชุมชนน้องๆบุตรหลานของคนในหมู่บ้านควบคู่กับการลดปัญหาการเรียนออนไลน์ที่หลายคนเข้าไม่ถึงนะคะ ลดช่องว่างให้กับผู้ปกครองที่ใช้กระบวนการอาสาสอนอย่างมีส่วนร่วมด้วยค่ะ ทั้งสองท่านคะนี่เป็นกลไกสำคัญนะคะ ที่จะทำให้การเรียนรู้ไม่สะดุดในสถานการณ์โควิด-19 แม้ว่าห้องเรียนปิดแต่ว่าในชุมชนยังคงเปิดอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ